เสร็จแล้วมาเป็นรูปแบบนี้ เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็เอา แมส มาใส่สองข้างนี้ก็ดึงก็ยืดได้ ใช้แมสลองดูนี่แมส นี่ มาห้อย อันนี้สายมันใหญ่เนาะ
ไม่เป็นไร รับได้
ลักษณะนี้ แล้วก็สวมเข้าไปที่หัว ยืดได้ เรายางเราตัดสั้นตัดหัวใหญ่ก็ตัดยาวหน่อย ผมผู้หญิงก็ตัดยาวหน่อยเพราะผมหนา ในลักษณะนี้แล้วก็เข้า ใช้ได้เลย
ก็ผ้าตัวนี้มันยืดอยู่ไม่เป็นไรหรอกตัดประมาณเนี้ยประมาณนั้นแหละ
ก็ยืดได้ทั้งหมดเลยยางยืด ได้ทั้งหมด
มันยืด
แจ๋วแจ๋วใช้ได้
บอกเลยลองทั้ง
ดูวิธีทำ ที่ดึง สาย แมสปิดจมูก ก็ต้องอยู่กับมันทั้งวันเพราะเข้าบริษัทไม่ได้ถ้าไม่ใส่ ก็ต้องใช้ แต่ทดลองใช้มา 2-3 อาทิตย์นี่รู้สึกว่าเจ็บหูมาก หูแดง
ปวดหัว
ก็เลยมาทำดูที่
มันรัง
ทำยังไงว่าจะให้มันไม่ต้องมารัดที่หู นี่ครับ
ยังยืดยังยืด
อันนี้ไม่ได้เรียนแบบใครนะคิดขึ้นมาเอง เมื่อวานนี้เอากระดาษทำ อาทิตย์ที่แล้วเอากระดาษใส่พับ วันนี้ลองคิดดูว่า เอากระดุม2 เม็ด กระดุมใหญ่แล้วก็ยางยืด นี่เอามาใส่ดูแล้วก็เย็บกระดุมเข้า2 อันนี้ สองข้างนี้เดี๋ยวให้ คนเย็บเป็นเย็บ เราเย็บไม่เป็น แทง ได้เข้ารูเข็มยังแทงไม่ถูกเลย ให้เขาเย็บให้ดู วิธี เย็บ
ก็เย็บธรรมดานี่แหละ ค่อยไปค่อยมา
ก็ต้องอยู่กับมันทั้งวัน เวลาทำงานก็คือ18 ชั่วโมงก็8 ชั่วโมงก็ต้องอยู่กับมันถอดไม่ได้เข้าถอดได้แต่เวลากินข้าว เจ็บหูก็เจ็บก็เลยต้องมาทำแบบนี้ลองดู จะเจ็บตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว นี่ พอแค่นี้ เดี๋ยว
มันต้องใส่หนาคนเนาะเฮ็ดไก่ไป
ลองดู ใส่แมทดึงแมท ไม่ให้มันเจ็บหู นี่นะ ใช้ กระดุม2 เม็ด
โอ้ยมันก็เฮ็ด
กระดุม2 เม็ดแล้วก็ใช้ยางยืด ยางมันจะสั้นไปเปล่าอันนี้ทดลองดู
ก็สิเปิดเพลงให้หยังก็บ่รู้
ทดลองดู
เสียงเพลง
ไปเถอะเพลงช่างหัวเถอะ
มันไม่ได้ยินเสียงเจ้า ใส่ดู
ทดลองเบิ้งนี่
แล้วลองใส่ดู
เราจะลองใส่ดู เอาตัวที่ตัวเองใส่ก่อนที่ ใส่ทั้งวันเจ็บหู
ทำไมมันมืดจังวะทำไมมันย้อนแสงจังวะ
ย้อนแสง
มันบ่เห็นดอกให้มันมืด
ยืนข้างหลังสิ สั้นพอดีเลยใช่ไหม พอดีเป๊ะ ต้องเอา ของที่หู ของที่หูมันเจ็บ เท่ไหม เท่ไหมข้างหลังพอดีไหม
โอเค
พอดีก็ตัดแค่นี้แหละ ลองแล้วใช้ได้ไม่เจ็บหูด้วยแล้วก็ไม่ตึงมาก ไม่ตึง พอดีเลย นะ ไม่แน่น เราให้แน่นก็ได้นะตรงนี้แต่เราไม่เจ็บหูตรงนี้ ไม่งั้นหูนี่เจ็บทั้งวันเลย เนี่ยตอนนี้เจ็บหูนี่ไม่ต้องโดนตรงนี้ ผ่านลงมาสบาย พอแล้วต้องถ่ายเยอะผมไม่สวยหัวไม่สวย
เอาก็ไม่เป็นไรผมมันก็ไม่เป็นไร เอาคือ